วางนู่นได้ล้าง ไอ้ ยังไม่ต้องใช้ก็ได้วางก่อนเลย
ช่วงนี้น้ำจะหก
ใหม่ซื้อมาแล้วเนี่ย
ก็ไข่มันไข่ไปกี่ลูก
สอง
นี่ไงลูกนึงนู่นลูกนึง
ลูกก็ใช้สอง
อ๋อมีอีกใครมีอีกไม่ปอกมาไหนอ่ะ
เอา
เอามาเขาช่วยปอกเดี๋ยวคนช่วยปอกกันนี่ แก้วเหล้า
ของแรก
ต้นนู่นอีกใบนึง
นะ
ทางนู้นอีกใบนึง
นี่ไอ้นี้ของทางนี้ใช่ไหม
อันนี้ของทางนู้น
นี่แกงนี้เหมือนกันใช่ไหม
เหมือนกันครับ
ยกมาทางนี้
นี่ของใหม่ใช่ไหม
ล้างเติมน้ำให้เต็มเนี่ย
ขึ้นเลย ขึ้นเลยขึ้นได้เลยขึ้นรอเลย
ขึ้น
วัดช่วยดึงเข้าข้างนี้หน่อยตรงอะไรอ่ะ วัด เอาขึ้นบนรถ
ก็เนี่ย
พี่จาเอาช้อนมาสองอันเลยช้อนสั้น
ไว้ใกล้กัน
มาตรงนี้
มันยาวไม่เท่ากันเนาะ
ล้างก่อนแล้วก็เรียง ไหนผ้า ไปไหนแล้ว
นั่นไงครับ
นี่ยังไง
ช่างเอาลูกสวยไปฝั่งนู้น
เอาลูกนั้นมาลูกนั้นลูกบนนั้นมาเอาลูกนี้ไปแทน
ไหนอ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
ทางนี้ลูกนึงทางนู้นสอง
อันนี้สองคืออันนี้ชุดนี้ไปทางนู้นสองชุดอันนี้
อันนี้ของตรงนี้ใช่ไหม
ไปนู้นใช่ครับ
มา จบเลยนะ
ผ้าไปไหนแล้ว
ผ้าอยู่นั่นไง
ปลาอยู่นี่
ก็ลุง
หาอะไร
นั่นน่ะ
เขาผูกอยู่น่ะ
นี่ไงผ้า
สองคนน่ะ
อันนี้ซื้อมาไม่ได้ใช้
นี่มา ไม่ใช่
น่ารักดี
แต่นั่นอะไรน่ารักกับตรงหมดแหละ
น่ารักนะ อ๋อไว้ที่พระที่บ้านที่ทำงานอ่ะเอาแต่อย่างเดียว เขาก็พอมันก็ขายเป็นพุทธเราไม่ทำอะไรอ่ะเราก็ไว้ใส่พวงมาลัยไง
ไปล้างมือก่อน
เลยหลังเลยหลังหน้าหน่อยนึง
จะเรียกหัวหน้าช่วยจัดได้อยู่แล้ว
ดึงลงมา
อยู่ข้างๆ
ดึงลงมาข้างหน้าดิ
แล้วตรงนี้
เออ
วันนี้วัน ที่2เดือนกรกฎาคม 2563 วันนี้วันดี เชิญตายายขึ้นบ้านใหม่
ลูกตัดเสร็จแล้วเดี๋ยวเขาทำอะไรไม่รู้เนี่ย
กล้วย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 ไว้นู่น
ฮะ
กล้วย
กล้วยอยู่ฝั่งนี้เหรอ
กล้วย กล้วยหนม
อย่า
เอากลับ
เปี๊ยะ
เพิ่งไปยุ่งเขาเถอะเนี่ยไอ้อะ
คืนมา
มันจะไม่รู้ไง
เออก็ยังไม่รู้อันนี้อยู่ฝั่งนี้อ๋อนี่อยู่ฝั่งนี้
หนมเปี๊ยะด้วยครับ
อันนี้กลุ่มนี้ใช่ไหมของกลุ่มนี้
แค่หน้าหรือหลัง
ด้านหลัง เนี่ยชอบมากเลยฝนตก
เดี๋ยวแมว ด้านบนเหรอ บอกว่า
มันว่างมันต้องวางคู่อะแต่ฝั่งนี้มันไม่มีไง
ไอ้เนี่ย ไม่มี
เลื่อนอันนี้ไปนู่นมุมนู้นสิเนี่ย
เออ เดี๋ยว
ติดอันนั้นก็ติดอยู่
นี่ของลูกหรือเปล่าเนี่ย อันนี้
ติดอะ
ที่เนี่ย
นี่ครับนี่ครับ
ในการนี้กันไอ้เนี่ย
ชุดใหม่อยู่นี่
เครื่องเทียนเนี่ย
ใหม่อยู่นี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 ่
เครื่องเทียนนู้นครับ
นี่
ไว้ตรงนู้นไม่ได้ไง
อ้าวเทียนเอามาป่าเมื่อกี้นี้ลืมไม่ได้มามั้ง
มันมีแค่ข้างเดียว
ไว้ข้างล่างมันไว้ได้ข้างเดียว
เอายกได้ไหม
ฮะเอามาเผาเทียนเนี่ย
เทียน
เทียนไม่ได้มามั้ง
นี่ไงนี่ไงนั่งที่เทียนเหรอนะ
นี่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 
นะ เอามันเสีย
ไม่ให้ขึ้นไม่ได้
ทางทูบสิที่วางก่อนนี้หมดเลยเนี่ย
ขึ้นอยู่นี่ไง
จะการใส่ดอกไม้เลยหรือเปล่านะ
ใส่ไปเลย
ใส่น้ำใส่ดอกไม้
ใส่
ใส่ไปเลย
อันนี้คู่หนึ่ง
ใส่เลย จ้ะ มันใหญ่นะ เห็นไหม มันเป็นดอกเดียว มันเป็นดอกเดียว เยอะเลย
นี่อีกเทียน เออแยะไปหมด ซื้อแล้วซื้ออีก
เทียน ไม่เทียนมันอยู่ของบนบ้านอยู่แล้วไงมันถึงนี้
อันนี้ทิ้งใช่ไหม
จ้ะ
ทิ้งเลย
ไม่จะได้ใส่ถุงให้มันดี
มันต้องเอาน้ำใส่นี่มาแจกันใช่ไหมไม่รู้
อ๋อน้ำกันเหรอ อ๋อน้ำ
เพราะว่าเอาเดินถือแจกันหน่อยที่มันก็จะไม่เดินขึ้นไป ต้องถือแจกันเอามาใส่น้ำก่อน หรือเอาน้ำมันน้ำอะไร
อันนี้น้ำจะต้องใส่
อันนี้ที่ตักนี่
น้ำใส่ถัง
เอา
ขอบคุณ
อันนี้คือน้ำ
มีที่ตักป่ะจะตักน้ำใส่เนี่ย ของแจกันนะ
มาเปลี่ยนอยู่นี่ไม่ต้องล้างอันนั้น นี่ของใหม่มี
โอ่ง เดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะหลุดเนาะ หนึ่งอันหนึ่งข้างหลังคืออีกอันหนึ่ง
เอออันนี้ดีได้
มันใหญ่ เดี๋ยวเพิ่งปล่อยนะ
ฮะ
วัดนู่นน่ะกันนู้นน่ะ ปักเลยไหมอ่ะ
อันนี้เดี๋ยวครับปักอันนู้นสิอันนี้
อันนี้ก็ใส่ใช่ไหมครับแกง
ปักเหมือนกันใช่ไหมคะ
เออไม่เราได้ใส่ให้ไง
เอามา นี่เอา
เอาเดี๋ยว
ไม่ต้องล้างแล้วพี่นี่เป็นใหม่เลย
นี่เออน้ำนั่นเดี๋ยว
ไม่เธอเอาน้ำเธอเอานี้ไปทิ้งเลยสิเพราะว่าเขาไม่ต้องเอาอันนี้แล้วไง
เออ
มันมีสี่เจ็ดวันไปดีอันนี้อีก
เอานี่
อันนั้นของใหม่
เปลี่ยนใหม่หมดเลย
เปลี่ยนใหม่
ทิ้งเลยเดี๋ยวสั่ง
กองไว้ก่อน เอาเนี่ยกองไว้เลย
เออ
ล้างนะครับเก็บเอา ผมชุดนี้
ดูด้วยว่ามันล่มเนี่ย
เอาอ้อเติมให้เต็ม
เอาน้ำไม่เติมเหรอ
เอา
เปล่าเราก็ไม่รู้อ่ะเดี๋ยว
อ๋อ ที่วางตรงนี้เลย เดี๋ยวรอน้ำ
เราน้ำดูก่อน มันเต็มไปไหมอ่ะ
เต็มเลย
เราต้องเราชอบ
แต่ก็ไม่ต้องล้นนะเต็ม
เผื่อไป
ไม่เป็นไร ดีใจ
เอามาเทใส่คนน่ะ
เผื่อไป
แม่วัด โอ้ไม่
ขึ้นมาทางเก่าครับ เก่า
อันไหนอ่ะแล้วนู่นจะการสองอันเขาก็ลองน้ำอยู่ลองน้ำอยู่
รอน้ำรอน้ำ
ลองน้ำลองหา
แล้วน้ำมา
วางข้างบนหรือเปล่า
ใส่น้ำอะไรในเจกัน
น้ำมันวางข้างบนเนาะ
เจกันใหญ่
เนี่ย
ค่ะ
บนศาลหรือเปล่า
ไม่ต้องเต็มมาก
ข้างล่างนะแต่เราไม่มีที่ข้างล่างกันได้
กว้าง
ข้างบนก็ได้
แต่เวลาเราจะเติมน้ำเราก็เติมยากนะ ถ้าอยู่ข้างบนอ่ะ ถ้าเป็นมากเขาจะวางข้างล่างเนี่ย
ข้างล่างนะ
ครับ
ทำงานได้แล้ว
เตรียมเลย
ไปเอาเก้าอี้เหรอ
ตัดครับ
ถือว่า
แล้วก็ตัดครับ
บางอันมันกรอบ กรอบก็นั่งซ้อนเอา แต่เอาอีกหน่อย
ตอนเวลาเราอยู่นู่นเราเรา
เก้าอี้มันอะไรกรอบๆซ้อนสองเลยนะไม่ไหว มัน5 ปี
ดีขึ้นดีขึ้น แล้ว อันนี้ ตัด
เดี๋ยวช่วยกันที่ทำอย่างนี้มันจะ กัน
เอาแล้วนั่นน่ะ
เอา
เอา
อีกเอาอีกเอาอีกเอาอีก
ใส่
นี่คือกันอะไร
ไม่รู้เนี่ยก็มีแจกันหลายอันเนี่ย
อันเนี้ย
เอา
เก็บไว้
เพราะอันของเก่าไม่เอาแล้วของเก่าไม่เอาแล้ว
อันเก่า วางไว้เนี่ย
เดี๋ยวนี้ใช้ของใหม่หมดเลย
แล้วตัวนี้พานเหรอ
เอาพี่นุยกขัดไปมุมนู้นน่ะ
เอาของเก่าหมดเลยเอาออก
พานเนี่ย พานนะต้องว่า
เนี่ยไว้มุมเนี้ย
เอา
มีพื้นที่เท่าไหร่ก็วางที่เต็มไปหมด
เอาอันนี้ก็จัดใช่ไหมคะ
อะไรขึ้นอีก
ใส่หมดเลยนะ หนูก็ใส่หมดแล้ว
แต่ดอกไม้ไปนั่นแหละ
เอาบุพันเอาน้ำหน่อยบุพัน
ไม่ทาง นางรำมันเรียงมุม
เดี๋ยวพี่เดี๋ยว
นางรำอยู่ข้างหลัง ตุ๊กตาอยู่ข้างหน้านางรำเรียงแล้วเรียงฝั่งนี้ที่
นางรำอยู่ข้างหลัง ก็เขาไม่เคยจัดไง
นี่ดูนี่ผมจัดอยู่ที่ แล้วก็
เราเป็นคนเอา
เอาช้างเข้าไปเลื่อนมุมนี้
ของเราไม่
เอาไปติดมุมอ่ะพวงมาลัยเลื่อนขึ้นอีก
หน้านางรำ
นางรำไว้ข้างหน้า
วันนี้วันที่ 2 กรกฎาคม
ตาบอกนางรำไว้ข้างหน้า
ไม่บังไงยิงใช้หญิงเหรอ
พ.ศ.
ถุงเงินถุงทองอ่ะ
2563 วันดี
เนี่ยนะ
เหรอ
เชิญตายายขึ้นบ้านใหม่
ธนุ
นางรำไปข้างหน้า
เขาบอกว่านางรำไว้หน้า
ที่หมู่บ้านเสนาวิลล่าโครงการ
เอา
8 พระยาสุเรนซอย
อนุ
42
เถียงกันเด็กว่านางรำไว้ไหนกันเนี่ย
ว่าไหน
นี่วางเอา วางใส่ดอกไม้
ตรงนี้ครับ เนี่ย
เวลาหันหน้าเนี่ยเวลาเขาลำนี่จะดูไง
ค่ะ
กานี่วะเดี๋ยวไว้ใช้
ไม่แจกันเล็กมันกำลังดีนะแจกันอันนี้มัน
อ่า
นั่นไป
หลังสุด ร้านอยู่หน้าที่ตั้งที่
หรือว่ามันกำลังดีอะ